สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เอามื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำนะครับ ตำกุ้งสด ตำกุ้งสดหมึกสาย น้องสาวตำให้ครับมื้อนี้ กำลังตำครกใหญ่พี่น้อง โอ้ ใส่เสื้อสีแดงเด้อมื้อนี้ ผมบ่ได้มัดเพิ่นว่า <laughs> ตำใส่เทิงพริกสุกพริกดิบครับ เอา บรรยากาศยามเที่ยงครับพี่น้อง ใส่ตำพริกดิบแล้ว เอาพริกแห้งลงไป พริกสุกกับพริกดิบมันต่างกันหม่องใดวะ โอ้ย เว้าผิดพี่น้องเอ้ย พริกแห้งกับ นั่นละ สิเผ็ดๆ จักหน่อย แต่ว่าเผ็ดคือแม่ค้ามื้อวานนี่ โอ้ย บ่ไหวเด้อพี่น้อง บ่าวท้าวยอมอีหลี <laughs> คักหลาย แช่น้ำแข็งไว้ครับ น็อกน้ำแข็งไว้ ขอเป็นกุ้งสดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ขออนุญาตจักมื้อ อันนี้บ่าวท้าวก็ลวกเรียบร้อย น็อกน้ำแข็งไว้ บางทีพี่น้อง แข็งจัดปัดกรอบดีขนาดนี้ น็อกก่อนลวก แล้วก็ลวกแล้วก็มาน็อกนะครับ เอา มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ ห่างหายตำไปโดน มาจัดอีกแล้วครับ โอ้ย ลูกสาวจัดให้เต็มที่เกินตัวนี้ สิบ่จวดจาดคักบ่ ใส่เครื่องครับ ใส่เครื่อง ก็บ่มีหยังหลายครับ เครื่อง บักเขือเทศ บักเขือ อันบักเขือนั่นใส่บ่
ใส่
นี่บักเขือนี่
ใส่ก็ได้
นี่ครับ บักเขือ อันบักเขือลาย บักเขือลาย เนียนมึงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เนียนใส่กับป่นเขียดโม่ โอ้ ระวังมีดบาดมือเด้อ
โอ้ย
<laughs> คือเป็นตาจวดแท้ว่า โอ้ สูตรใส่เปลือกครับ หลายท่านเพิ่นว่า เอ้า บ่บีบน้ำมัน มันสิเปรี้ยวบ่ ว่าซั่น ซ่าลองเบิ่งเปรี้ยวอยู่ครับพี่น้อง เปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวอยู่ หลายๆ หลายๆ คลิปที่เพิ่นเฮ็ดให้เปรี้ยว โอ้ เอาแบบเปรี้ยวๆ อันนี้มีน้ำกระเทียมนำครับ ในถ้วยมีน้ำกระเทียมใส่นำ ให้มันได้ซดจักหน่อยครับ คันเอาแต่น้ำปลาแดกใส่ มันสิเป็นสิเค็มๆ ครับ <laughs> มื้อนี้บรรยากาศยามเที่ยง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ยำกรุบๆ นำบ่าวท้าว อยู่ใต้ต้นอันแคคือเก่าครับ ใส่แนวนัว กระป๋องใหม่บ่าวท้าวเปื้อนเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเช็ดใหม่อยู่ครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายน้องสาวว่า เพิ่นนี่ก็มักคือกันเด้ครับ มักนัว มักนัว ใส่แนวเค็ม
นี่
นี่ ปลาแดก มื้อนี้บ่าวท้าวลืมเอาปลาแดกมา พอดีมาเอาปลาแดกน้องสาวเลย ใส่เข้าไป บ่าวท้าวลืมเอาปุกปลาแดกบ่าวท้าวมา เอา ใส่ปลาแดกน้องสาวนี่ล่ะ บรรยากาศลมโซยโซย โอ้ แต่ว่าลมพัด ลมโซยโซยพัดบ่เย็นโซยโซยได้ล่ะพี่น้อง ลมโซยโซยพัดสิฮ้อนๆ นี่ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนำ มันจั่งได้ซดครับพี่น้อง บางเทื่อก็ใส่น้ำอันบักขามเปียก โอ้ เสียงครกกับสากตำกันว่ามันเสียงโปงงัวโปงควายสิเข้าสวนเว้ย <laughs> ไปตำอยู่ข้างสวนเขาเจ้า เขาเจ้าสิยื้อคอเบิ่งเนาะ โอ้ งัวสิเข้าสวน ควายสิเข้าสวน เขาเจ้าว่า ชิมดู เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ประมาณนี้ครับ พี่น้องที่อยากไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งสูตรบ่าวท้าว สูตรน้องสาวบ่าวท้าว ใส่เกือบเบิด โอ้ ยังบ่นัวอีก บ่มีสูตรตายโต สูตรเพิ่มได้ตลอดครับพี่น้อง พู้น น้ำเจ้งเล้งเลย โอ้ย บ่ต่างกับมื้อวานเลยนี่ เอากุ้งลงไปครับ กุ้งแช่น้ำแข็ง กุ้งน็อกน้ำแข็งไว้ นี่กุ้งสดผ่าหลังครับ นี่ละ ใส่ลงไป พู้น โอ้ หลายตัวเติบเด้พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า ขออนุญาตจักมื้อครับ กุ้งดิบครับมื้อนี้ กุ้งสด <laughs> กุ้งสด โอ้
ต่อไป
คนเอาโลดบ่
คนเอาโลด
คนเอาโลด หมึกลงต่อครับพี่น้องที่นี่ พู้นนะ เด้งดึงดึงดึงเลย หมึกก็ได้ เป็นตากรอบดีคัก โอ้ น็อกน้ำแข็งไว้ เย็นจ่วยๆ เลย เย็นจ่วยๆ เพราะว่าเย็นวาบๆ โอ้ย บ่าวท้าวก็ได้ แล้วเราก็ใส่หอมพร้อม หอมชี ช่วงนี้บักถั่ว บักถั่วนี่ก็หายากคักพี่น้อง บักถั่ว บ่าวท้าวว่าสิเอาบักถั่วมาใส่จักหน่อย บ่มี กินกับพร้อมก็บ่มี หานำตลาดตะลีก็หายาก อุ้ย
หากคือสิบ่ท่อ
บ่ท่อมื้อวานนี่ มื้อวานนี่ โอ้ บ่าวท้าวใส่เข้าไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออกฮ้อนวาบๆ เลย พริกเพิ่นสุดยอดอีหลี หดยาฟลูออริดอนมาบ่ เอ้า คือสิแซ่บแล้วล่ะ ซิมเบิ่งดู
ซิมเบิ่งก็แซ่บ
ซิมเบิ่งก็แซ่บแล้วเนาะ โอ้ ซิมน้ำก็แซ่บแล้วเด้พี่น้อง เป็นจั่งใด
แซ่บแล้ว
โอ้ แซ่บแล้ว ไป แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ <laughs> พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำกุ้งสดหมึกสายครับพี่น้อง เอา ขอแบบสดเด้อครับมื้อนี้ แล้วก็หมึกสายลวก บ่แม่นหมึกสายสดเด้อครับ หมึกสายลวก กรอบๆ ครับมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวท้าวนอกน้ำแข็ง ก่อนลวกก็นอก ลวกแล้วก็นอก เอา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ มื้อนี้ผักกับก็มียอดมะระครับ หน่วยมันบ่มี เอายอดมาแทนนะครับ แล้วก็มีอันนี่ ผักอันคะน้า คะน้ากรอบๆ กับแตง แนวมักสาวสี แล้วก็ผักกาด ผักกาดขาว ผักกาดขาว ผักกาดห่อ กับอันมะเขือ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ พู้นนะ น้ำแดงจึ่งขึ่ง โอ้ คันคือมื้อวานนี่บ่าวท้าวก็สู้บ่ไหวพี่น้อง ถอยยาวๆ เลยบ่าวท้าว ใส่กุ้งก่อนเลยพี่น้อง ยังแซ่บคือเก่า พู้น ฟังเสียงนกเอี้ยงฮ้อง มะเขือลาย เอาไปเนียน หวานจ่วยๆ เลย น้องสาวตำให้มื้อนี้ มันมีก็ยังหลายครับ ซดน้ำลงมา โอ้ เป่า เป่า <laughs> คันซดน้ำนี่มันจะเผลอเป่าไว้บ่าวท้าวก็ได้ ว่าแต่มันสิฮ้อนบ่ พี่ ยอดผักไส้พี่ ยอดมะระ ใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวใหญ่โพดตัวนี้ กุ้งตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าสดดี ตัวใสๆ เอากุ้ง เอาหยังวะ กุ้งอลาสก้าบ่ มาตำ <laughs> มันเป็นตากินบ่ล่ะ กุ้งอลาสก้า เพราะว่า โอ้ บ่าวท้าวก็ปูอลาสก้า <laughs> กุ้งล็อบสเตอร์ก่อน เว้าผิดเว้าถูก พี่น้องก็สิว่าแต่เคยได้ยิน <laughs> บ่าวท้าวก็ได้ กุ้งอลาสก้าพะนะ โอ้ย อายดิ <laughs> มื้อนี้สาวสีเพิ่นไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง บ่ได้มากินนำบ่าวท้าว โอ้ย หนวดนี่ หนวดใหญ่ๆ มึงเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา โอ้ย มื้อนี้สู้ได้ครับพี่น้อง คันคือมื้อวาน <laughs> ถอย <laughs> คำแรกฮู้ผลเลย เข้าเลยเนาะ กลางจางเลย โอ้ กินผักคะน้านี่ครับ มันสิกรอบๆ เลยน้อง กินแกล้มก็แซ่บครับ โอ้ย คักๆ <laughs> โอ้ย พู้นนะ ตอนใหญ่คักแล้วพี่น้อง มาครับ เอา เข้าได้สวย <laughs> เครือแก่ เด็ดออก เอาแต่ใบ โอ้ โอ้ ว่าไง โอ้ ฉีกก่อนจักหน่อยพี่น้อง ย่านมันหยาบ <laughs> กินก็บ่หยาบแล้วนะ มันกรอบกรุบๆ อยู่ ฟังเสียงผมกรุบๆ อยู่ ในความรู้สึก มันแซ่บ ต้องน็อกน้ำแข็งก่อน เข้าท่าดีขนาด ยอดมะระพันเครือไว้ เครือมันแก่ <laughs> เดี๋ยวมันจะพันคอ โอ้ เปิดตอน พุ้นนะพี่น้อง โอ้ บีบมะนาวใส่ก่อน <laughs> ที่เปรี้ยวๆ หน่อย เข้าท่า ลงไปยังฮ้อง ตัวสุดท้าย สุดท้ายแฟนสวย <laughs> สุดท้ายแฟนสวยครับ เอาพริกหลายๆ คือมื้อวานนี่ โอ้ แต่ว่ามื้อวานมัน โอ้ย เว้าแล้วก็ว่าสุดยอดอีหลี มื้อนี้พริกหลายๆ แต่สู้มื้อวานบ่ได้ครับ โอ้โห คักพี่น้อง สุดยอด ตำกุ้งสดหมึกสาย แกล้มกับผักยอดมะระ แกล้มกับผักกาดขาวกับบักเขือ โอ้ คักกับผักคะน้าเนี่ย กรอบดีขนาด เอา พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ หมึกนี่ ก่อนลวก นอกน้ำแข็งไว้ แช่น้ำแข็งไว้ พอลวกแล้วปั๊บ ลวกก็คือเอาลงน้ำแข็งเลยนะครับ มันสิกรอบ แล้วก็กุ้งคือกัน เฮาก็นอกน้ำแข็งไว้นะครับ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ มื้อนี้ บ่าวท้าวเรียบร้อยนะครับ ตำกุ้งสดหมึกสาย ฝีมือน้องสาว อุ้ย แซ่บ ซดน้ำโกกๆ เลย <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ที่ไลค์ที่แชร์บ่าวท้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ยังระมัดระวังอยู่นะครับ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ ก็ระมัดระวังกันนะครับ ไปหั้นมานี่ก็ยังป้องกันเจ้าของนะครับ สวมแมส สวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ล้างมือโดยเจลนะครับ ทุกหน่วยงานเพิ่น เวลาเฮาไปติดต่อราชการนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ซอยกันนะครับ ซอยกัน เพื่อคนใกล้ชิดเจ้าของแล้วก็เจ้าของเองนะครับ เอ้า คลิปนี้คือเก่าครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ